ตอนที่ 270 อดีตของจักรพรรดินีณดาววิหกเพลิงสวรรค์ภายในตำหนักแห่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดภายในดาว มีร่างสตรีผู้สวมใส่อาภรณ์สีดำปักลายสีแดงงามวิจิตรได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ถูกแกะลายด้วยภาพวิหกสีดำเก้าหางอยู่ด้านหลัง แม้นางจะมีอายุเกือบพันปีแต่ด้วยใบหน้าที่ไม่ต่างจากสตรีที่ผ่านพ้นวัยเบญจเพสทำให้รูปโฉมและร่างกายได้ขับเน้นความงดงามออกมาอย่างไร้ที่ติ สายตาที่นิ่งเรียบได้มองทอดมองลงไปยังโถงว่างเปล่าไร้ผู้คนอย่างเหม่อลอยคล้ายคิดบางสิ่งอยู่ภายใน เสียงฝีเท้าได้ดังขึ้นจากเบื้องหน้าพร้อมร่างสตรีในชุดสีขาวบริสุทธิ์ที่มีความงามไม่ด้อยกว่าได้ปรากฏต่างเพียงสีหน้าอ่อนโยนที่สตรีผู้นี้นั้นแสดงออก ใกล้ถึงเวลาแล้วคำพูดของสตรีชุดขาวที่กล่าวออกมาทำให้สตรีที่อยู่บนบัลลังก์เพียงพยักหน้ารับก่อนที่นางจะเอ่ยถามขึ้นมาอีกครั้ง ซูลี่เจ้าคิดสิ่งใดอยู่จักรพรรดินีเฟยงอซูลี่นิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนกล่าวรู้ชิงเจ้าก็รู้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีเพียงเรื่องเดียวที่ข้าเป็นห่วงสายตาที่ไร้ความรู้สึกกลายเป็นหมองหม่นเมื่อสตรีนามลี่หรูชิงกล่าวถาม เจ้าไม่เห็นต้องกังวลบุตรสาวข้าเองก็อยู่ที่นั่นย่อมช่วยปกป้องเขาให้พ้นจากอันตรายที่เข้ามาถึงอย่างไรเจ้าก็ได้วางค่ายกลเพื่อให้พวกเขาทั้งสองทำสัญญาเชื่อมโยงจิตวิญญาณเข้าด้วยกันข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยใบหน้ารู้สึกผิดได้ฉายออกเจ้าจะขอโทษข้าอีกครั้งทำไมกันข้าและเจ้าต่างรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กไม่ต่างอันใดจากพี่น้องที่คลานตามกันมาข้าเข้าใจเป็นอย่างดีว่าทักษะเพลิงสวรรค์คืนกลับหากใช้ฟื้นคืนร่างจิตวิญญาณที่ถูกทำลายอาจทำให้ความทรงจำสับสนเมื่อฟื้นชีวิตกลับคืนมาหากเจ้าไม่วางผนึกสัญญาเชื่อมโยงจิตวิญญาณเอาไว้บางทีบุตรสาวของข้าอาจทำร้ายบุตรชายเจ้าก็เป็นได้และการที่เจ้ารีบร้อนมาช่วยข้าจนต้องติดกับดักของศัตรูไปด้วยเป็นข้าต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายกล่าวคำขอโทษซูลี่ส่ายศีรษะเบาๆข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าบางทีตอนนี้ข้าเมื่อเห็นสีหน้าที่เริ่มเศร้าหมองยิ่งกว่าเดิมรอยยิ้มอ่อนโยนได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าหรูชิงก่อนกล่าวการพบกันของเราทั้งสองนับเป็นโชตชะตาจริงๆครั้งแรกที่ข้าฝึกทักษะฉีกมิติสำเร็จกลับพบเจ้าอยู่ภายในนั้นซะได้ตอนนั้นข้าตกใจแทบแย่ข้าจำได้ว่าหลังเจ้าออกมาเจ้าเป็นเพียงเด็กน้อยที่คอยวิ่งตามข้าร้องเรียกข้าว่าพี่สาวเทพธิดาอย่างนั้นพี่สาวเทพธิดาอย่างนี้ทำตัวน่ารักน่าชังอยู่ตลอดแต่ดูตอนนี้สิไม่เพียงไม่เรียกข้าว่าพี่สาวอีกทั้งยังทำตัวห่างเหินราวกับข้าและเจ้าเป็นคนอื่นรู้ชิงกล่าวหยอกล้อทำให้เฟยงอซูลี่ที่ได้ยินใบหน้าแดงระเรื่อยออกขึ้นมาแม้พยายามปกปิดอาการซึ่งนางไม่มีทางให้ใครเห็นท่าทีอ่อนแอเช่นนี้แน่นอนยกเว้นสตรีเบื้องหน้า เพราะเมื่อนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กในเวลานั้นนางได้อยู่ในมิติที่รายล้อมไปด้วยเปลวไฟสีดำโดยไม่มีความทรงจำใดๆก่อนหน้าแม้แต่น้อยมีเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้นางผ่านพ้นช่วงเวลาอันโหดร้ายไปได้ก็คือความฝันแปลกประหลาดที่ได้พบสตรีนางหนึ่งที่มีแสงสว่างเจิดจ้าปกคลุมทั่วกายแต่ทุกครั้งที่นางตื่นมาพบความจริงที่ต้องทนเดียวดายเพียงลำพังอย่างไร้สิ้นสุดจนคิดสั้นอยากจะตายให้พ้นแต่อยู่ดีอยู่ดีสตรีที่โตกว่านางเล็กน้อยกลับฉีกมิติอันมืดมิดมอบแสงสว่างที่แท้จริงให้แก่นางดุจเทพธิดาที่นางเคยเห็นในฝัน การที่เจ้าเอ่ยถึงอดีตมากมายเช่นนี้หรือเจ้าคิดว่านี่จะเป็นการพบเจอกันครั้งสุดท้ายระหว่างเราซูลี่ได้กล่าวถามขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้หรูชิงไม่สามารถปกปิดสีหน้าที่กังวลแต่นั่นทำให้ร่างที่อยู่บนบัลลังก์แปรเปลี่ยนสายตาเป็นคมกริบ ไม่ต้องกังวลข้าย่อมไม่ยอมตายง่ายๆเป็นแน่หากไม่ได้พบเจอบุตรชายและเขาก่อนที่ข้าจะตายแต่พลังของเจ้าหรูชิงในตาสั่นไหวไม่ปกปิดราวกับต้องการกล่าวบางอย่างแต่นางกลับถอนหายใจยาวก่อนเปลี่ยนประโยคสนทนาเพื่อทำลายบรรยากาศที่ตึงเครียด แต่ว่าซูลี่การที่เจ้าหายไปมากกว่า20ปีบางทีชายผู้นั้นอาจมีภรรยาใหม่แต่นั่นกลับทำให้ซูลี่ที่ได้ยินเริ่มลุกขึ้นยืนเส้นผมสีดำขลับด้านหลังได้ลอยสยายออกพร้อมแผ่กลิ่นอายน่าสะพรึงชวนขนลุกเปลวไฟสีดำเริ่มก่อตัวรอบกายแถมในตายังมีประกายของจิตสังหารเล็ดลอดอย่างไม่ปกปิด หากเขากล้าที่จะทำมันข้าจะทำให้เขารับรู้ถึงความน่าหวาดกลัวเสียยิ่งกว่าความตายน้ำเสียงเย็นเยือกราวมัจจุราชได้ถูกกล่าวออกมาพร้อมแรงกดดันที่ทำลายพื้นตำหนักใต้ฝ่าเท้าที่ถูกสร้างจากวัตถุดิบล้ำค่าจนแหลกละเอียด ทำให้ลี่หรูชิงที่เพียงคิดหยอกล้อมุมปากกระตุกขึ้นมาไม่หยุดเพราะนางที่รู้จักอีกฝ่ายตั้งแต่เด็กไม่เคยเห็นนางแสดงความเกรี้ยวโกรธจนดูน่าสะพรึงกลัวได้ถึงเพียงนี้มาก่อนนางได้ส่ายศีรษะไว้อาลัยให้แก่ชายผู้นั้นอยู่ภายใน จุดณทวีปนภาครัมเฟยหลงที่กำลังมองลงไปยังเบื้องล่างมันเป็นที่ตั้งของสำนักหมื่นดาราจากตำหนักสูงบนภูเขาของอาจารย์กลับขนลุกเกลียวทั่วกายพร้อมหว่างขาที่เย็นวาบอย่างไม่ทราบสาเหตุมันเร่งหันกลับไปยังด้านหลังทันทีคล้ายรับรู้ได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าความตายได้คอเหลือบคลานเข้ามาแต่เมื่อพบว่าไม่มีใครก็ได้ถอนหายใจยาวออกมาอย่างโล่งอก จุดเมื่อเฟยงอซูลี่ที่เริ่มใจเย็นลงสีหน้าไร้อารมณ์ที่ให้ความรู้สึกเย็นชาได้กลับคืนดวงตาจ้องมองตรงไปยังเบื้องหน้าก่อนที่จะเริ่มก้าวเดินออกจากบริเวณบัลลังก์อย่างไม่เร่งรีบเคลื่อนผ่านร่างของรูชิงที่ส่งแววตาไม่สบายใจออกมาจนถึงประตูตำหนักขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นนางได้กวาดมือข้างหนึ่งออกไปในอากาศที่ว่างเปล่าทำให้ประตูเบื้องหน้าถูกเปิดออกบรรยากาศยิ่งดูกดดันหลังจากทุกย่างก้าวที่ผ่านธรณีประตู เมื่อร่างจักรพรรดินีที่แผ่กลิ่นไอสูงสักได้หยุดลงสายตาคมกริบเริ่มกวาดมองลงไปยังพื้นที่เบื้องล่างหน้าตำหนักที่ตอนนี้เป็นภาพดุจทะเลอัคคีสีแดงฉานจากกองทัพขนาดใหญ่จำนวนนับล้านที่สวมใส่เกราะรบสีแดงเพลิง เมื่อทหารทั้งหมดเห็นร่างที่ออกมาจากตำหนักต่างแสดงความเคารพสูงสุดในทันทีเข่าซ้ายแตะลงพื้นพร้อมศีรษะที่มองต่ำซึ่งสามารถสัมผัสได้ว่าทั้งหมดต่างอยู่ในระดับไกอมตะขึ้นไปและภายในนั้นยังมีผู้ที่อยู่ในระดับจักรพรรดิพิภพสวรรค์สวมใส่เกราะสีดำทมิฬดูโดดเด่นอยู่เบื้องหน้าเหล่าทหารทั้งหมดถึง17คน แม้ใบหน้าซูลี่ยามนี้จะดูเย็นชาไร้ความรู้สึกแต่กลับเกิดระลอกคลื่นปั่นป่วนอยู่ภายในสายตาเริ่มเหม่อมองไกลออกไปภาพความทรงจำของดาววิหกเพลิงสวรรค์ในอดีตที่ผุดขึ้นมาซึ่งทุกแห่งต่างเต็มไปด้วยพลังงานฟ้าดินเข้มข้นเพียบพร้อมไปด้วยความงดงามและอุดมสมบูรณ์ดุจอยู่บนสวงสวรรค์จนทำให้เหล่าจักรพรรดิที่เห็นต่างอิจฉาแต่บัดนี้พลังงานฟ้าดินกลับเบาบางเสียยิ่งกว่าทวีปนภาครามที่นางจากมาตอนที่271การรวมตัวของเหล่าจักรพรรดิ เฟยงอซูลี่ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆหวนคิดถึงช่วงเวลาที่นางอยู่ภายในทวีปนภาคราหลังจากได้รับพลังที่สูญเสียไปกลับคืนแต่ก็เป็นเพียงระดับจิตวิญญาณอมตะขั้นที่1เท่านั้นและตัวนางทราบว่าการที่อยู่ในดาวที่มีพลังงานฟ้าดินเบาบางย่อมยากที่จะหวนกลับสู่จุดสูงสุดเช่นดังเดิมอีกทั้งความเป็นห่วงรูชิงที่เสมือนพี่สาวและคนของตนภายในดาววิหกเพลิงสวรรค์ทำให้นางจำใจต้องจากบุตรชายที่มีอายุเพียงขวบปีมา หลังจากเดินทางมาถึงดาวของตนกลับพบว่าค่ายกลผนึกดวงดาวได้เปิดใช้งานนั่นทำให้ซูลี่รู้สึกโล่งใจไม่น้อยแต่ด้วยจักรพรรดิพิภพสวรรค์มากถึง10คนที่เฝ้าอยู่ตัวนางที่ขั้นพลังลดลงจึงยอมสูญเสียนาวาสวรรค์ที่ใช้เดินทางเพื่อเปิดโอกาสให้นางสร้างช่องว่างในการหลบหนีเข้าไปภายใน เมื่อทำสำเร็จกลับต้องประหลาดใจเพราะพลังงานฟ้าดินภายในดวงดาวกลับลดต่ำลงไม่แตกต่างจากดวงดาวชั้นต่ำดวงอื่นในพิภพสวรรค์อื่นๆที่ไม่มีจักรพรรดิที่ผู้ใดอยากครอบครองเมื่อสำรวจอย่างละเอียดจึงพบว่าเกิดจากค่ายกลที่วางซ้อนทับค่ายกลผนึกดวงดาวถึง2ค่ายกล ซึ่งค่ายกลแรกทำหน้าที่ดึงพลังงานฟ้าดินภายในสู่ห้วงอวกาศเพื่อค่อยๆลดพลังงานฟ้าดินภายในดวงดาวให้เบาบางจนยากจะบ่มเพาะและค่ายกลที่2ปิดผนึกมิติภายในดวงดาวทั้งหมดเพื่อไม่ให้สามารถใช้ค่ายกลหรือทักษะเคลื่อนย้ายผ่านมิติใดๆได้ ไม่เพียงเท่านั้นค่ายกลชั้นที่3ที่คล้ายค่ายกลผนึกดวงดาวได้ถูกเปิดใช้งานขึ้นทันทีหลังจากที่นางเข้ามา ตลอดเวลาที่ผ่านมาลี่หรูชิงได้อาสาเป็นคนเฝ้าสังเกตการณ์เหล่าจักรพรรดิและปรมาจารย์ค่ายกลราชันนับสิบที่พยายามทำลายค่ายกลผนึกดวงดาวทำให้นางทราบว่าตอนนี้พวกมันได้ทำลายค่ายกลเกือบทั้งหมดได้ตั้งแต่3เดือนก่อนแต่ที่มันยังไม่ทำลายผนึกสุดท้ายคล้ายรออะไรบางอย่าง ซึ่งด้วยความสามารถพิเศษของลี่หรูชิง แม้ตอนนี้นางจะไม่สามารถฉีกมิติได้จากค่ายกลที่ปิดกั้น แต่การสร้างรูมิติขนาดเล็กเพียงปลายเข็มเพื่อแอบฟัง นับว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงของนางเท่าใดนัก ทำให้ทราบถึงกำหนดการที่พวกมันจะลงมือ และนั่นก็คือวันนี้ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรู้สึกกดดันได้แผ่กระจายออกจากกรากพร้อมเปลือกตาซูลี่ค่อยๆลืมขึ้นมา มากันแล้วสินะ น้ำเสียงแผ่วเบาอันเย็นเยือกได้ถูกเอ่ย ก่อนที่ประกายตาเย็นชาจะจับจ้องไปยังห้วงอวกาศเหนือตำหนักที่ตอนนี้ปรากฏรอยแยกมิติขนาดใหญ่ จุดจุดจุดณดาวผนึกสวรรค์เสาค่ายกลขนาดสูงหลายสิบเจงอที่ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศของเมือง ได้ส่งพลังงานมหาศาลสร้างค่ายกลผ่านมิติบริเวณเหนือท้องฟ้าของสนามประลอง หลังจากที่ฟานอันหลีได้จ่ายออกด้วยผลึกปราณสวรรค์นับหมื่นล้านก้อนในคราเดียวเพื่อเปิดช่องว่างมิติที่มีขนาดใหญ่กว่าในการประลองรอบที่หนึ่งนับสิบเท่า จักรพรรดิฟานอันหลีได้ส่งสัญญาณบางอย่าง ระดับจักรพรรดิและราชันสงครามจำนวนมากที่ได้เห็นต่างเริ่มทยอยลอยตัวขึ้นไปเหนือท้องฟ้า พวกเขาคิดทำอะไร จักรพรรดินีนีวาได้หันไปถามยังจักรพรรดิเทพมังกรก่อนที่อีกฝ่ายจะกล่าวตอบอย่างเรียบง่าย สงคราม จักรพรรดินีนีวาพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ เพราะสงครามนั้นเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดไม่ว่าจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ที่นางประหลาดใจคือจำนวนจักรพรรดิพิภพสวรรค์มากกว่า 500 คน และระดับราชันสงครามอีกนับหมื่น ที่เตรียมตัวเดินทางผ่านช่องว่างมิติ ศัตรูที่พวกเขาต้องสู้ด้วยจะมีความแข็งแกร่งถึงระดับใดกัน ซึ่งจักรพรรดินีนีวันนั้นไม่ทราบว่าที่มีตัวตนระดับจักรพรรดิจำนวนมากยินยอมเข้าร่วมสงคราม เป็นเพราะส่วนแบ่งจากการยึดครองสมบัติและพื้นที่ภายในดวงดาวหลังจบการต่อสู้ได้ถูกจักรพรรดิฟานอันหลีกำหนดตามจำนวนตัวตนระดับจักรพรรดิและราชันสงครามที่เข้าร่วมไม่เพียงเท่านั้นยังมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมเดินทางไปยังพิภพที่สูงกว่า หลังจากที่สามารถคาดคั้นเอาวิธีการจากจักรพรรดินีเผ่ามิติสวรรค์ได้สำเร็จ พร้อมกันนั้นข่าวที่ว่าจักรพรรดินีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์อ่อนแอกว่าในอดีตเป็นอย่างมากยิ่งทำให้เหล่าจักรพรรดิต่างมั่นใจในชัยชนะเพราะดีไม่ดีเพียงพวกมันลงไปเดินชมวิวในดาววิหกเพลิงสวรรค์โดยไม่ต้องออกแรงอาจได้ผลตอบแทนกลับคืนมามหาศาลทำให้ผู้นำดวงดาวที่ถูกเชิญทั้งหมด 500 คนมีถึง 183 คนที่ตอบรับซึ่งมากกว่ายามที่ปิดล้อมโจมตีเผ่ามิติสวรรค์เมื่อ 20 กว่าปีก่อนที่มีผู้นำดวงดาวเข้าร่วมเพียง 103 คน แต่ก็ยังมีเผ่าพันธุ์ที่ยังคงหวาดกลัวชื่อเสียงในอดีตของ1ใน4สุดยอดจักรพรรดิและจักรพรรดิดวงดาวที่ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับสงครามซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นจักรพรรดิระดับต่ำที่ครอบครองดาวดวงเล็กๆเช่นจักรพรรดิจางจิงงอไห่ จุดจุดจุดพี่สาวของหนิงเยี่ยได้เดินมาหาน้องสาวที่กำลังสนทนากับซีซีซึ่งนางเองก็รู้สึกประหม่าไม่น้อยเพราะสตรีที่น้องสาวสนิทสนมนั้นมีความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงจนเทียบเท่าตัวตนระดับจักรพรรดิขั้นสูงแต่ที่นางรู้สึกประหม่ายิ่งกว่าคือชายที่กำลังยืนแคะขี้มูกด้วยท่าทีเบื่อหน่ายนั่นคือร่างของชายที่ได้อันดับหนึ่งของการประลองที่ถูกจักรพรรดิเทพมังกรเรียกว่าเทพอสูรซึ่งในเวลานั้นก็มีจักรพรรดิจำนวนมากได้จับจ้องไปยังร่างเฟยซิ่วด้วยเช่นกันเพราะไม่เพียงเขาจะครอบครองจิตเทพอสูรแต่ชายผู้นี้ยังมีอุปกรณ์ราชันระดับสูงนับร้อยในโลกอสูรอีกทั้งสัตราขั้นจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวแต่พวกมันทำได้เพียงสะกดความโลภเอาไว้เพราะขนาดอีกฝ่ายไม่ใช้สัตราจักรพรรดิในการต่อสู้ก็สามารถสยบรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งของเผ่าเทพมังกรจนมีสภาพไม่ต่างจากไส้เดือนดินอีกทั้งจักรพรรดิเทพมังกรยังไม่กล้าคิดจะเอาเรื่องแล้วมีหรือที่พวกมันจะกล้าทำให้ทุกสายตาเริ่มกลับไปสนใจยังทางผ่านมิติเหนือท้องฟ้าเช่นเดิม พีวินหลิงได้ดึงสายตากลับมามองไปบริเวณรอบๆที่น้องสาวนางอยู่ไม่เพียงมีแต่ร่างของซีซีและเฟยซิ่วเท่านั้นแต่ยังมีร่างของจักรพรรดิจางจิงงอไห่และศิษย์ของมันว่านชิงที่อยู่ด้วย เป็นเพราะก่อนหน้าจูเยเว่ได้ร้องขอให้อีกฝ่ายนำแก่นรากจิตวิญญาณจากเฟยซิ่วมาให้ตนและกล่าวแก่จักรพรรดิจางจิงงอไห่ให้ว่าต้องการทำธุระสำคัญจึงให้ออกไปรอกับคนของตนที่ภายนอกเพราะไม่ต้องการให้ใครรบกวนก่อนที่จะวาดค่ายกลปิดผนึกห้อง 419 ทั้งหมดเอาไว้อย่างแน่นหนา ร่างหลี่ฟางซิ่นที่ยืนนิ่งเงียบอยู่เพียงลำพังสัมผัสได้ว่าห้องที่จูเยเหวเคยอยู่ได้ถูกค่ายกลผนึกเอาไว้ทำให้นางไม่สามารถสะกดความสงสัยในสิ่งที่เขาทำจึงเดินไปหาเฟยซิ่วที่สีหน้าเบื่อหน่ายที่กลับกลายเป็นเปื้อนยิ้มทันทีที่เห็นนางทำให้ฟางซิ่นเร่งกล่าวให้มันเพียงตอบคำถามไม่ต้องกล่าวสิ่งใดไปมากกว่านั้น ซึ่งนางก็ได้ทราบว่าแม้แต่ข้ารับใช้คนสนิทของเขาก็ไม่ทราบเช่นกัน หีวินหลิงได้สูดหายใจลึกลงปอดเพราะด้วยตัวตนที่อยู่บริเวณนี้ล้วนเป็นตัวตนที่นางไม่สามารถล่วงเกินนางจึงดึงสติกลับคืนมาแล้วจึงหันไปกล่าวกับหนิงเยี่ยถึงเรื่องที่ต้องไปเข้าร่วมสงครามตามคำสั่งของจักรพรรดิแม้จะสัมผัสได้ว่านางไม่ได้เต็มใจที่จะเข้าร่วมแต่ตัวจักรพรรดิเซี่ยฟงได้เคยเข้าปิดล้อมโจมตีเผ่ามิติสวรรค์ในอดีตย่อมไม่มีสามารถปฏิเสธได้อีกทั้งยังมีทรัพยากรจำนวนมหาศาลเป็นรางวัลหลังสิ้นสุดสงคราม หนิงเยี่ยที่ได้ยินบทสนทนาเรื่องนี้ในระหว่างเดินทางด้วยนาวาสวรรค์ทำให้เข้าใจถึงความจำเป็นของพี่สาวจึงทำได้เพียงพยักหน้าตอบรับด้วยสายตาเป็นห่วงเพราะหากไม่เข้าร่วมไม่เพียงเทพศาสตราฟู่หมิงที่มีความแค้นกับพี่สาวนางจะมีระดับพลังที่ทิ้งห่างจากทรัพยากรที่ได้รับเมื่อสงครามครั้งนี้จบลงแต่มันอาจใช้เรื่องนี้ในถอดพี่สาวของนางออกจากหนึ่งในเจ็ดเทพศาสตรา เมื่อกล่าวเสร็จเหวินหลิงได้ทะยานตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อไปร่วมตัวกับกลุ่มของจักรพรรดิเซี่ยฟงทันที ด้านจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงที่ออกจากห้องพักได้เดินมาร่วมตัวกับคนของตนที่เบื้องล่างค่ายกลผ่านมิติซึ่งมีร่างจักรพรรดิอีก7และราชันสงครามอีกนับร้อยที่ทั้งหมดเป็นคนตระกูลเนี่ยซึ่งในกลุ่มจักรพรรดิเหล่านั้นเกือบทั้งหมดมีระดับพลังสูงกว่าเนี่ยคงหมิง เป็นเพราะตระกูลเนี่ยสืบทอดตำแหน่งผู้นำดวงดาวตามสายเลือดของจักรพรรดิรุ่นก่อนแม้อดีตจักรพรรดิจะมีบุตรชายถึง3คนและอีก2คนต่างก็มีระดับพลังสูงกว่าแต่ด้วยความคิดและการตัดสินใจที่ระวังตัวและรอบคอบทำให้อดีตจักรพรรดิให้บุตรชายที่มีระดับพลังต่ำสุดอย่างเนี่ยคงหมิงได้รับตำแหน่งผู้นำดวงดาวซึ่งพี่น้องทั้งสองเองก็ไม่คัดค้านกับงานที่ทำให้พวกมันยุ่งยากและเสียเวลาบ่มเพาะ เนี่ยคงหมิงได้ลอบมองไปยังห้องพัก 419 ซึ่งในตอนแรกมันคิดเข้าไปกล่าวเชิญจูเย่เวถึงเรื่องให้อีกฝ่ายไปเยี่ยมเยือนดาวของมันเพราะต้องการสร้างสัมพันธ์ให้มากที่สุดแต่เมื่อสัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายกำลังยุ่งมันจึงไม่คิดรบกวนและคิดกลับมากล่าวชวนหลังจบสงครามอีกครั้งก่อนที่จะนำพาคนของตนเข้าไปยังทางผ่านมิติ ร่างของลาจักรพรรดิและราชันสงครามทั้งหมดต่างเข้าสู่เส้นทางผ่านมิติเหลือเพียงกลุ่มคนของเผ่าอีกาทองคำที่มีร่างจักรพรรดิฟานอันหลีพร้อมตัวตนระดับจักรพรรดิถึง13คนและระดับราชันสงครามนับพันของตระกูลฟานที่ยังไม่เข้าไปคลายรอบางสิ่ง ครู่ต่อมาชายผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมร่างของจักรพรรดิอีก3และราชันสงครามอีก7คนซึ่งหนึ่งในนั้นมีร่างของเหยียนซันเฟยที่หายไปก่อนการประลองชิงที่3อยู่ด้วยซึ่งหากจักรพรรดิเซี่ยฟงเห็นย่อมจดจำได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นร่างของจักรพรรดิเหลยอที่เคยมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนการประลองในอดีตให้แก่มัน จักรพรรดิฟานอันหลียกมุมปากยิ้มให้อีกฝ่ายก่อนส่งเสียงปราณออกไปจักรพรรดิเหลยอในที่สุดความแค้นของเจ้าจะสิ้นสุดลงในวันนี้เจ้ามั่นใจนะไม่ต้องการผลประโยชน์ใดๆหลังจากที่ได้รับชัยชนะจักรพรรดิเหลยอที่มีสีหน้าที่นิ่งเรียบได้ส่งเสียงปราณเย็นเยือกตอบกลับต่างจากท่าทีที่แสดงออกอย่างเป็นมิตรในอดีตยามที่มันไปเชื้อเชิญผู้นำดวงดาวแต่ละดวง ข้าเพียงต้องการศีรษะของนางเพศยาที่ฆ่าน้องชายข้าเท่านั้นอย่างอื่นข้าไม่ต้องการซึ่งเสียงปราณที่ถูกส่งออกไปนั้นเป็นน้ำเสียงเดียวกับผู้ที่บอกให้เหยียนซานเฟยกล่าวยอมแพ้ในการต่อสู้กับหลี่ฟางซิ่น ตอนที่272หลงลืมจักรพรรดิฟานอันหลีพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มบางหลังจากได้คำยืนยันเช่นในอดีตซึ่งมันเองก็รู้จักตัวตนและทราบเหตุผลของชายเบื้องหน้าเป็นอย่างดี ว่าชายผู้นี้มีนามว่าเหยียนเหลยอเคยเป็นคนของเผ่าผนึกมายาสวรรค์แต่ได้ทำผิดร้ายแรงเมื่อพันปีก่อนจนมีมติจากผู้อาวุโสทั้งหมดในเผ่าให้ประหารชีวิตแต่น้องชายเหยียนอย่างที่ตอนนั้นเพิ่งขึ้นเป็นจักรพรรดิดวงดาวถึงขั้นยอมสละตำแหน่งจักรพรรดิเพื่อให้มันรอดจนสุดท้ายเหล่าผู้อาวุโสยอมใจอ่อนเพราะทราบถึงอัจฉริยภาพของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันทำให้จากโทษประหารจึงเหลือเพียงเนรเทศออกจากดวงดาวและห้ามใช้สกุลเหยียน หลังจากนั้นเพียง300ปีก็เป็นดั่งที่เหล่าที่ผู้อาวุโสในเผ่าคาดหวังจักรพรรดิเหยียนหยางได้ก้าวเป็นสุดยอดจักรพรรดิพิภพสวรรค์ในเวลาต่อมาด้วยความแข็งแกร่งที่เป็นรองเพียงเผ่าเทพมังกร จนกระทั่งถูกสตรีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ผู้นั้นสังหารลง ซึ่งไม่มีใครทราบว่าจักรพรรดิเผ่าผนึกสวรรค์ได้ลอบติดต่อกับพี่ชายของตนอยู่ตลอดและยังพาบุตรชายไปเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยครั้งทำให้เมื่อมันทราบข่าวจากหลานชายความโกรธแค้นแทบบ้าคลั่งได้ทำให้มันคิดแผนร้ายออกมามันได้วางแผนและสืบข้อมูลอยู่หลายปีก่อนที่จะเริ่มเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิฟานอันหลีเพราะหากแผนการสำเร็จผู้ที่ได้ประโยชน์ที่สุดย่อมหนีไม่พ้นเผ่าอีกาทองคำแน่นอนว่าในตอนแรกฟานอันหลีย่อมปฏิเสธแต่เมื่อจักรพรรดิเลยอที่เตรียมตัวมาอย่างดีได้สืบความลับของอีกฝ่ายจนรับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่สนิทสนมระหว่างจักรพรรดิซูลี่กับจักรพรรดิหรูชิงของเผ่ามิติสวรรค์ซึ่งหากใช้ประโยชน์จากจุดนั้นย่อมวางกับดักอีกฝ่ายได้สำเร็จ อีกทั้งจักรพรรดิเลยอยังกล่าวถึงเปลวเพลิงอนอทการที่หากสามารถช่วงชิงมาได้หลังจากสังหารจักรพรรดินีวิหกเพลิงสวรรค์อาจทำให้เปลวเพลิงอีกาทองคำก้าวหน้าขึ้นไปอย่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งทำให้มันยากที่จะสะกดข่มความโลภได้ หลังจากฟานอันหลีเล็งเห็นโอกาสทั้งสองจึงได้เริ่มร่วมมือกันชักชวนพร้อมปล่อยข่าวลวงอย่างเงียบๆเกี่ยวกับความลับของดินแดนที่สูงกว่าอีกทั้งทักษะมิติอันล้ำค่าของเผ่ามิติสวรรค์ทำให้สามารถดึงเหล่าจักรพรรดินับร้อยให้ร่วมมือเพื่อลอบวางค่ายกลผนึกมิติขนาดใหญ่ปิดล้อมดวงดาวเพราะหากจักรพรรดิเผ่ามิติสวรรค์ไม่สามารถควบคุมมิติก็ไม่ต่างอันใดจากจักรพรรดิที่เก่งกาจทั่วไป ครู่ต่อมาภาพความทรงจำบางอย่างได้แล่นเข้ามาในหัวของจักรพรรดิเลยอท่าทีที่ไร้อารมณ์ก่อนหน้ากลับเริ่มปลดปล่อยโทสะออกมาพร้อมกล่าวด้วยเสียงเย็นครั้งนั้นนางสามารถหนีรอดไปได้จากพลังแปลกประหลาดของเด็กสาวที่อยู่ข้างกายแต่ครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมให้เป็นเช่นเดียวกับครานั้นอีกแน่ภาพเหตุการณ์ที่มันลงมือเกือบสำเร็จได้ฉายขึ้นมาอีกครั้งซึ่งแผนการทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีจักรพรรดินีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ได้ติดกับดักค่ายกลที่มันลอบวางเอาไว้แต่ในช่วงที่นางถูกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสเด็กสาวเผ่ามิติสวรรค์ที่อยู่ข้างกายที่โดนลูกหลงจากการโจมตีของมันจนสิ้นลมหายใจได้ทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างขึ้นมา ทุกสิ่งรอบตัวในรัศมีร้อยใจงอได้หยุดลงจนไม่มีผู้ใดสามารถลงมือหรือกระทำสิ่งใดคล้ายทักษะผนึกสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ของมันแต่กินรัศมีกว้างกว่าอย่างเทียบไม่ติดอีกทั้งยังปรากฏหลุมมิติดึงร่างทั้งสองเข้าไปทำให้มันพลาดที่จะชำระแค้น เอาละได้เวลาแล้วจักรพรรดิฟานอันหลีที่ไม่ต้องการเสียเวลาไปมากกว่านี้ได้กล่าวออกมาจักรพรรดิเลยอพยักหน้ารับร่างของคนตระกูลฟานและตระกูลเหยียนเริ่มเข้าไปภายในค่ายกลผ่านมิติเมื่อร่างคนสุดท้ายได้หายไปรอยแยกมิติก็ได้ถูกปิดตัวลงทันที พริบตาต่อมาได้ปรากฏจอภาพขนาดยักษ์ที่บริเวณกลางสนามประลองทำให้ผู้คนทั้งหมดต่างเห็นภาพของจักรพรรดิและราชันสงครามที่เดินเข้าไปในช่องว่างมิติก่อนหน้าได้ยืนอยู่ในห้วงอวกาศเบื้องหน้าดาวขนาดใหญ่ดวงหนึ่งที่สามารถเห็นอักขระค่ายกลปิดล้อมดวงดาวนั้นทั้งหมดถึง4ชั้นค่ายกลผนึกดาวดาว2ชั้นที่อยู่นอกสุดกับในสุดและค่ายกลดูดซับพลังงานฟ้าดินกับค่ายกลผนึกมิติซึ่งเป็นความต้องการของจักรพรรดิเลยอที่ต้องการให้ทุกคนเห็นวินาทีที่มันสังหารจากรอพอดีนีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์เพื่อล้างความอัปยศให้น้องชายมัน จุดจุดจุดนั่นหรือดาวที่พวกมันต้องการทำสงครามและใครกันที่พวกนั้นเป็นศัตรูเฟยซิ่วที่มองไปบนจอภาพด้วยท่าทีสนใจเพราะตอนนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะทำการที่มันชมดูการแสดงก็นับว่าค่าเวลาที่รอนายน้อยได้เป็นอย่างดี ดาวดวงนั้นคือดาววิหกเพลิงสวรรค์ที่ปกครองโดยอดีตสุดยอดจักรพรรดินีที่แข็งแกร่งนามว่าเฟยงอซูลี่เฟยซิ่วที่ได้ยินจักรพรรดิจางจิงอไหกล่าวหน้าผากเริ่มยับย่นขึ้นมาความรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกกับนามดังกล่าวได้ผุดขึ้นมาภายในคล้ายมันเคยได้ยินนามนั้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหลังจากมันใช้สมองคิดทบทวนจนควันออกหูในตามันค่อยๆเบิกโพลงขึ้นทันทีเพราะนามนั้นมันเคยได้ยินจากท่านเฟยหลงที่เอ่ยออกมานับร้อยครั้งยามที่เมาไม้จนขาดสตินะนั่นเป็นนามของนายหญิงเมื่อมันคิดได้มันตกตะลึงจนเผลออ้าปากค้างอย่างไม่ทันรู้ตัว เป็นเพราะจูเย่เวเองก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้แก่คนของเขาเกี่ยวกับการตามหามารดาของตนมาก่อนและเฟยซิ่วก็คิดว่าน้อยเพียงต้องการเที่ยวเล่นสนุกไปทั่วทั้งพิภพสวรรค์เท่านั้น มันเริ่มสงบสติอารมณ์ลงและคิดกับตนเองอย่างใจเย็นหรือว่าบางที อาจเป็นสตรีที่มีชื่อสกุลเหมือนนายหญิงขณะที่เฟยซิ่วกำลังกล่าวพึมพำกับตนเองด้วยความรู้สึกสงสัยและไม่มั่นใจจักรพรรดิจางจีงอไหที่เห็นท่าทีของอีกฝ่ายและต้องการสานสัมพันธ์อันดีกับตัวตนที่ได้ชื่อว่าเทพอสูรมันจึงกระตือรือร้นที่จะเล่าถึงเรื่องราวที่มันรู้เกี่ยวกับจักรพรรดินีซูลี่อย่างละเอียดรวมทั้งเรื่องที่นางอยู่ในช่วงอ่อนแอกว่ายามที่ดำรงตำแหน่งสี่สุดยอดจักรพรรดิ หลังจากเฟยซิ่วได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแม้มันจะโง่เขลาเพียงใดแต่ถ้าเป็นเรื่องนายท่านและนายน้อยที่มีพระคุณมันย่อมจดจำได้เป็นอย่างดีและเมื่อคำนวณจากช่วงเวลาที่สตรีนามเดียวกับนายหญิงของมันหายตัวไปและปรากฏยังพิภพสวรรค์แห่งนี้มันมั่นใจมากกว่า8ส่วนว่าสตรีผู้นั้นต้องเป็นนายหญิงของมันเพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่นายท่านเคยกล่าวถึงยามที่ให้มันร่ำสุราเป็นเพื่อนจนเมามาอยู่เป็นประจำบัดซบที่พวกมันกำลังยกโขยงไปโจมตีคือดาวของนายหญิงจริงๆเฟยซิ่วได้จ้องมองไปยังร่างของจักรพรรดิจางจีงอไห่ด้วยแววตาโกรธแค้นราวมีโทสะสุมพลุ่งพล่านอยู่ภายในก่อนที่จะกล่าวถามออกไปด้วยน้ำร้อนรนข้าต้องการเปิดทางผ่านมิติต้องทำเช่นไรเพราะตอนนี้นายน้อยของมันคล้ายติดธุระสำคัญจึงมีเพียงตัวมันเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือนายหญิงได้แต่ทางผ่านมิติเจ้ากรรมตอนนี้กลับปิดตัวลงมันจึงไม่รู้จะไปยังที่พวกบัดซบนั้นอยู่ได้เช่นไร จักรพรรดิจางจีงอไห่งุนงงอย่างหนักกลับท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วของชายเบื้องหน้าที่อยู่กลายเป็นจริงจังขึ้นมาแตกต่างจากท่าทีไม่ทุกข์ร้อนใดๆเช่นทุกที เจ้าเป็นอะไรของเจ้าซีซีกล่าวถามขึ้นด้วยความสงสัยเพราะอยู่ดีอยู่ดีเจ้าบ้านนี้ก็แสดงอาการตื่นตระหนกออกมา รีบบอกข้ามาว่าจะข้ามมิติไปสังหารเจ้าพวกบัดซบที่อยู่ฝั่งนั้นได้ยังไงกันเฟยซิ่วกลับกล่าวถามไปยังจักรพรรดิจางจีงอไห่อีกครั้งโดยไม่สนใจคำถามของซีซี หรือท่านจะมีความแค้นกับเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์จึงต้องการเข้าร่วมรบจักรพรรดิจางจึงไห่ที่ยังคงสับสนเผลอกล่าวถามออกไปโดยไม่รู้ตัว แล้วข้าจะไปเข้าข้างศัตรูที่คิดสังหารนายหญิงของข้าหาสวรรค์วิมานอันใดกันเล่าแน่นอนว่าข้าต้องไปเชือดพวกที่เพิ่งผ่านประตูมิติบ้านนั้นเข้าไป รีบบอกข้ามาหาจากพรรอดีจางจิงงอไหยิ่งตกตะลึงหนักกว่าเดิมเมื่อได้ยิน ซีซีที่ยังคงไม่เข้าใจในสถานการณ์เท่าใดนักได้กล่าวแทรกขึ้นมาแม้ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะทำเช่นนั้นไปทำไมแต่เจ้าที่ต้องการไปสังหารพวกมันอย่าบอกนะว่าเจ้าหลงลืมไปแล้วว่าตอนนี้ไม่สามารถใช้ร่างเทพอสูรได้แล้วจะสังหารพวกมันได้เช่นไร เอ๋ซึ่งใบหน้าที่แข็งค้างเป็นคำตอบได้อย่างดีว่าตัวมันได้ลืมไปแล้วจริงๆว่าอาจต้องรอเวลาฟื้นฟูจิตวิญญาณเทพที่เสียหายไม่ต่ำกว่า1 เดือนทำให้ซีซีถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายอีกครั้ง ตอนที่273ความลับของดาววิหกเพลิงสวรรค์ นายหญิงที่เจ้ากล่าวเจ้าหมายถึงผู้ใดคิ้วเรียวของหลี่ฟางซิ่นได้มุ่นขึ้นมาขณะกล่าวเป็นเพราะนางเองได้อยู่ภายในเมืองแสงอรุณเช่นกันและทราบว่านายหญิงตระกูลเฟยได้ตายไปยามที่ให้กำเนิดบุตรชายออกมา คุณหนูหลี่ท่านคิดว่าข้าจะมีนายหญิงกี่คนกันนอกจากภรรยาของนายท่านและมารดาของนายน้อยย่อมไม่มีผู้ใดคู่ควรให้ข้าเรียกว่านายหญิงเฟยซิ่วได้กล่าวออกมาอย่างชัดเจนทำให้หลี่ฟางซิ่นที่สังเกตสีหน้าอีกฝ่ายเข้าใจเป็นอย่างดีว่าข้ารับใช้ผู้หาได้กล่าวล้อเล่นออกมา ตอนนี้ทั้งหมดต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินเพราะนั้นหมายความจักรพรรดินีเผ่าวิหกสวรรค์คือมารดาของจูเยเวโดยเฉพาะหนิงเยี่ยที่ตอนนี้ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเพราะนั่นเท่ากับว่าผู้ที่เข้าร่วมสงครามไม่ต่างอันใดจากการเป็นศัตรูของผู้ครอบครองจิตเทพทั้งสองและตัวตนยิ่งใหญ่อย่างผู้มีพระคุณของซีซี และหากสงครามครั้งนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีมโนภาพที่ดาวศาสตราสวรรค์จะแตกสลายเรียกได้ว่าอยู่แค่เอื้อมในพริบตาเพราะเพียงชายที่ครองเทพจิตอสูรฟื้นพลังคืนกลับมาก็เกินเพียงพอที่จะทำลายดาวศาสตราสวรรค์ได้ทั้งดวงครานี้เป็นหลี่ฟางซิ่นที่กล่าวถามถึงวิธีเปิดค่ายกลผ่านมิติจักรพรรดิจากจิงอไหที่สัมผัสได้ถึงความเย็นอันหนาวเหน็บดุจเข็มน้ำแข็งที่ทิ่มแทงมายังผิวหนังแต่นั้นไม่สำคัญเท่ากับจิตสังหารที่พุ่งตรงมายังมันจากความสับสนงุนงงกลายเป็นหวาดกลัวถึงขีดสุดจักรพรรดิจางจิงอไหเร่งกล่าวอธิบายออกมาอย่างรวดเร็วแทบไม่หยุดพักหายใจ ทำให้ทั้งหมดทราบว่าหากเป็นการใช้ค่ายกลผ่านมิติจากอีกฝั่งย่อมสามารถทำได้ทันที แต่หากต้องการใช้ค่ายกลผ่านมิติในฝั่งเดิมต้องรอคอยให้อัครภายแท่นเสาทั้งสี่ฟื้นคืนพลังเสียก่อนซึ่งหากเป็นค่ายกลผ่านมิติขนาดเล็กเช่นในการทดสอบรอบที่1เพียงหนึ่งชั่วยามก็สามารถที่จะเปิดใช้งานมันได้แต่ค่ายกลผ่านมิติขนาดใหญ่ที่เพิ่งใช้งานเมื่อครู่ย่อมต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า12ชั่วยามเพื่อที่จะเปิดใช้งานมันอีกครั้ง หลี่ฟางซิ่นชะงักค้างไปชั่วขณะเมื่อได้ยินคำตอบเพราะหากต้องรอถึง12ชั่วยามถึงตอนนั้นทุกอย่างคงจบลงก่อน ใบหน้าเฟยซิ่วเองได้กลายเป็นอัปลักษณ์ในทันทีเพราะหากเป็นเช่นนั้นจริงมารดานายน้อยที่อ่อนแอจะรับมือพวกบัดซบนั้นได้เช่นไร ซีซีที่เข้าใจเหตุการณ์ได้แสดงสีหน้าเป็นกังวลไม่ต่างจากทั้งสอง ส่วนหนิงเยี่ยที่สัมผัสได้ถึงท่าทีเกรี้ยวโกรธของจักรพรรดินีเผ่าเทพหงสาเหมันความหวาดกลัวได้ก่อตัวขึ้นมาในใจยิ่งกว่าก่อนหน้าเพราะคงไม่ต้องรอให้เทพอสูรฟื้นคืนพลังคงเป็นนางที่ชิงลงมือเสียก่อน ด้านจักรพรรดิจางจิงอไหตอนนี้มันรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่ไม่ได้ตอบรับคำเชิญเข้าร่วมสงครามมิเช่นนั้นมันไม่อาจนึกภาพได้เลยว่าหายนะระดับใดที่จะตามมา จุดในขณะที่กลุ่มของเฟยซิ่วกำลังร้อนรนจักรพรรดิฟานอันหลีและจักรพรรดิเลยอที่เพิ่งผ่านช่องว่างมิติได้เคลื่อนตัวมาอยู่ด้านหน้าของเหล่าจักรพรรดิทั้งหมดก่อนที่กลุ่มคนที่มีทั้งร่างชายชราและวัยกลางคนจะเดินเข้ามาแสดงความเคารพ จักรพรรดิฟานอันหลีตอนนี้เพียงท่านกล่าวข้าสามารถทำลายค่ายกลผนึกดวงดาวได้ทันทีซึ่งคนที่เอ่ยขึ้นมาเป็นชายชราที่มีความรู้ค่ายกลถึงระดับราชันสวรรค์ที่เป็นรองเพียงค่ายกลระดับจักรพรรดิสวรรค์ที่ตอนนี้ไม่มีผู้ใดก้าวถึง ส่วนคนที่เหลือที่อยู่ด้านหลังล้วนมีระดับค่ายกลอยู่ในขั้นจิตวิญญาณสวรรค์ที่ต่ำกว่าชายชราเพียงขั้นเดียว รบกวนท่านแล้วจักรพรรดิฟานอันหลีได้กล่าวอย่างสุภาพเพราะตัวตนผู้ใช้ค่ายกลระดับนี้มีเพียงหยิบมือเท่านั้นอีกทั้งยังยากที่จะเชื้อเชิญให้มาช่วยเหลือซึ่งโชคดีที่ตระกูลฟานของมันมีสัมพันธ์อันดีกับผู้ใช้ค่ายกลชราผู้นี้ตั้งแต่ที่เขายังไม่เข้าสู่ระดับราชันสวรรค์แต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องจ่ายออกด้วยทรัพย์สมบัติจำนวนไม่น้อย เพราะมันไม่คาดคิดเลยว่าดาวที่เพิ่งถูกปกครองไม่ถึงพันปีกลับมีค่ายกลผนึกดวงดาวระดับจักรพรรดิขั้นกลางปกป้องเอาไว้ซึ่งตามที่ราชันค่ายกลชรากล่าวดาวดวงนี้น่าจะเคยเป็นที่อยู่ของผู้ใช้ค่ายกลระดับจักรพรรดิสวรรค์ในอดีตเมื่อนานมาแล้วแต่มันอาจเสียหายจากการต่อสู้ครั้งใหญ่และได้ถูกจักรพรรดินีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ซ่อมแซมทำให้แม้แต่มันที่เป็นผู้ใช้ค่ายกลระดับราชันสวรรค์ยังต้องใช้เวลามากกว่า20ปีเพื่อทำลาย แน่นอนว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเพราะเมื่อเฟยงอซูลี่ครอบครองดาวดวงนี้ได้ไม่นานคนของนางได้เจอกับค่ายกลโบราณที่เสียหายและโชคดีที่หรูชิงมีความรู้เรื่องค่ายกลในระดับราชันสวรรค์นางจึงขอร้องอีกฝ่ายให้มาช่วยตรวจสอบและนั่นทำให้ซูลี่ทราบว่ามีค่ายกลระดับจักรพรรดิที่เสียหายถึง2ค่ายกลนั่นคือค่ายกลผนึกดวงดาวและค่ายกลดินแดนสวรรค์ แม้ลี่หรูชิงที่เป็นผู้ใช้ค่ายกลระดับราชันสวรรค์จะไม่สามารถสร้างค่ายกลระดับนี้ขึ้นมาแต่การซ่อมแซมย่อมไม่ยากเกินไปทำให้ดาววิหกเพลิงสวรรค์จึงมีไพ่ตายอย่างค่ายกลป้องกันดวงดาวระดับจักรพรรดิอีกทั้งยังมีพลังงานฟ้าดินเข้มข้นจากค่ายกลดินแดนสวรรค์ ซึ่งค่ายกลดินแดนสวรรค์เป็นค่ายกลอันน่าทึ่งที่หายสาบสูญไปพร้อมกับผู้ใช้ค่ายกลระดับจักรพรรดิเมื่อเปิดใช้งานที่ทำให้ดวงดาวทั้งดวงมีพลังงานฟ้าดินเข้มข้นสูงขึ้นเรื่อยอย่างช้าๆทำให้เมื่อเวลาหลายร้อยปีผ่านไปดาววิหกเพลิงสวรรค์จึงกลายเป็นดาวที่มีพลังงานฟ้าดินเข้มข้นอย่างที่สุด ซึ่งตัวจักรพรรดิฟานอันหลีเองก็เพิ่งทราบหลังจากที่เชิญผู้ใช้ค่ายกลระดับราชันมาทำลายค่ายกลผนึกดวงดาวเมื่อ 20 ปีก่อนทำให้ครั้งนี้มันจึงยอมจ่ายทุกอย่างที่มีเพื่อที่จะได้ดาววิหกเพลิงสวรรค์มาเป็นของตน ร่างของจักรพรรดิฟานอันหลีได้หันกลับมาทางจักรพรรดิทั้งหมดก่อนกล่าว อย่างที่ข้าเคยแจ้งผ่านทางจักรพรรดิเลยอสินสงครามที่แย่งชิงจากศัตรูมาได้ย่อมตกเป็นของผู้ลงมือและพวกท่านมีเวลา1 เดือนในการค้นหาสมบัติหลังจากสงครามจบลงก่อนที่ดาวดวงนี้จะตกอยู่ในการครอบครองของเผ่าอีกาทองคำส่วนเรื่องการเดินทางไปยังพิภพที่สูงกว่าจากคัมภีร์ลับของเผ่ามิติสวรรค์ที่ข้าเคยแสดงให้พวกท่านดูก่อนหน้าอาจต้องใช้เวลาเตรียมการอีกอย่างน้อย10 ปีเมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะแจ้งให้พวกข้าทราบอีกครั้งจักรพรรดิทั้งหมดที่เข้าร่วมต่างแสดงสีหน้าพึงพอใจแม้ดาวดวงนี้จะสูญเสียพลังงานฟ้าดินไปเป็นจำนวนมากจากค่ายกลดูดซับพลังงานแต่มันเคยเป็นดาวที่มีพลังปราณเข้มข้นอย่างน่าเหลือเชื่อมาก่อนดังนั้นเวลาเพียง20 ปีย่อมมีสมบัติสวรรค์หลงเหลืออยู่ไม่น้อยที่ยังไม่ถูกค้นพบ จักรพรรดิฟานอันหลีได้ยิ้มอยู่ภายในโดยไม่กังวลที่คนกลุ่มนี้จะหาประโยชน์จากสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ในดวงดาวเพราะเมื่อมันปิดค่ายกลดูดซับปราณลงไปภายในระยะเวลาไม่ถึง100 ปีดาววิหกเพลิงสวรรค์จะค่อยๆกลับสู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นดังเดิมจากค่ายกลระดับจักรพรรดิดินแดนสวรรค์และเมื่อพลังงานฟ้าดินเข้มข้นเพียงพอสมบัติสวรรค์จะเริ่มปรากฏขึ้นมาตามธรรมชาติด้วยตัวเองเรียกได้ว่าดาวดวงนี้ก็ไม่ต่างอันใดจากไก่ที่ออกไข่เป็นทองคำ ส่วนเรื่องลวงเกี่ยวกับเผ่ามิติสวรรค์ที่มันได้กล่าวอ้างมันย่อมไม่กังวลเพราะเวลา10 ปีที่มันได้แจ้งแท้จริงแล้วคือระยะเวลาที่มันต้องการใช้ในการหลอมรวมเปลวเพลิงอนอทการเมื่อเวลานั้นมาถึงมันเพียงกล่าวว่าจักรพรรดินีเผ่ามิติสวรรค์ได้ปลิดชีพตนเองเพื่อปิดบังความลับแม้อาจจะทำจักรพรรดิเหล่านี้จะสงสัยแต่จะมีผู้ใดที่กล้าทักท้วง ตอนที่274พลังปัจจุบันของจักรพรรดินี ภายในดาววิหกเพลิงสวรรค์จักรพรรดินีเฟยงอซูลี่ได้ส่งเสียงปราณออกไปร่างจักรพรรดิพิภพสวรรค์ทั้งหมดได้ทะยานมาอยู่เบื้องหน้าพร้อมคุกเข่าลงปรากฏเป็นใบหน้าของสตรีโฉมสครานที่มีอายุราว20 ปีทั้ง17 คนแต่ด้วยเกราะรบสีดำที่สวมใส่เลยทำให้พวกนางดูไม่ต่างจากดอกไม้งดงามที่มีหนามแหลม จักรพรรดิซูลี่ได้กวาดมองไปยังพวกนางก่อนกล่าวออกไปด้วยสีหน้านิ่งเรียบทั้งที่ในตอนแรกข้าเพียงอยากปกป้องพวกเจ้าแต่ทุกอย่างล้วนไม่เป็นไปตามที่คิดพวกเจ้าที่ติดตามข้ากลับมีเพียงการฆ่าและสังหารอย่างไร้สิ้นสุดข้าต้องขอโทษพวกเจ้าด้วยสามารถสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความรู้สึกผิดที่มีเพียงสตรีเบื้องหน้าทั้ง17 คนเท่านั้นที่ได้ยิน ซึ่งหญิงสาวทั้งหมดต่างเป็นเด็กกำพร้าที่นางถูกชะตาในขณะที่เริ่มออกผจญภัยในพิภพสวรรค์เพียงลำพังหลังจากออกจากเผ่ามิติสวรรค์เมื่อนึกย้อนกลับไปนางอดที่จะรู้สึกขบขันอยู่ภายในไม่ได้เพียงแค่นางต้องการอยู่กับเด็กสาวเหล่านี้อย่างสงบแต่ไม่รู้ว่าสวรรค์คิดกลั่นแกล้งหรืออย่างไรปัญหาที่เลวร้ายจำนวนมากได้ประดังเข้ามาไม่หยุดหย่อนทำให้นางเข้าใจโลกนี้มากขึ้นว่าความอ่อนโยนนั้นไม่สามารถใช้ปกป้องคนของนางได้โดยไม่คิดเลยว่าเพียงแค่ความคิดเช่นนั้นกลับทำให้นางกลายเป็นตัวตนอย่างหนึ่งในสี่สุดยอดจักรพรรดิที่ทุกคนภายในพิภพสวรรค์ต่างยำเกรง ท่านจักรพรรดินีอย่าได้กล่าวเช่นนั้นออกมาหากไม่มีท่านพวกเราคงได้แต่กล่าวโทษต่อสวรรค์และตายลงไปอย่างไร้ค่าโดยไม่มีใครเหลียวแลสตรีที่เป็นผู้นำได้กล่าวออกมาพร้อมกับหญิงสาวอีก16 คนที่พยักหน้ารับด้วยสีหน้าที่จริงจังเพราะพวกนางในวัยเด็กแต่ละคนต่างตกอยู่ในช่วงชีวิตที่เลวร้ายแต่สตรีเบื้องหน้าได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมมอบที่พักพิงให้แก่พวกนาง น่าเสียดายข้าอยากให้พวกเจ้าพบกับบุตรชายข้าเหลือเกินบางทีพวกเจ้าอาจเข้ากับเขาได้เป็นอย่างดีท่านจักรพรรดินีอย่าได้กังวลหลังจากชนะศึกในครั้งนี้พวกเราจะติดตามท่านไปรับคุณชายน้อยด้วยกันถูกต้องแล้วคุณชายน้อยต้องกำลังรอท่านอยู่แน่ๆสตรีทั้งหมดต่างทราบว่าซูลี่นั้นมีบุตรชายที่ถือกำเนิดในพิภพเบื้องล่างเพราะหลังจากที่นางได้กลับมายังดาววิหกเพลิงสวรรค์ก็ได้กล่าวถึงเรื่องที่พบเจอในระหว่างที่หายตัวไปแม้พวกนางจะรู้สึกคลางแคลงใจในตัวชายคนรักของสตรีที่เปรียบเสมือนมารดาของพวกนางว่าคู่ควรหรือไม่แต่น้ำเสียงที่ดูมีความสุขขัดกับใบหน้าที่นิ่งเรียบยามกล่าวถึงก็เพียงพอที่จะลบความสงสัยเหล่านั้นทิ้งไป แต่ว่าถ้านับดูแล้วตอนนี้คุณชายน้อยก็น่าจะมีอายุ22 ปีบางทีเขา อาจมีหลานให้ท่านจักรพรรดินีอุ้มแล้วก็เป็นได้เสียงได้ดังขึ้นมาจากสตรีที่ดูอายุน้อยที่สุดแต่นั่นกลับทำให้หญิงสาวที่เหลือทั้งหมดต่างหันควับมองมายังสตรีผู้ที่กล่าวด้วยในตาที่แผ่รังสีอำมหิตอย่างรวดเร็วราวกับว่านางได้กล่าวสิ่งที่ไม่ควรกล่าวออกมา สตรีของคุณชายน้อยหึจะไปมีผู้ใดที่คู่ควรในโลกเบื้องล่างนั้นได้เช่นไรกัน ถูกต้อง หากจะมีคนคนนั้นต้องผ่านการตรวจสอบจากข้าเสียก่อนว่าคู่ควรกับคุณชายน้อยหรือไม่ ใช่ ข้าก็คิดเช่นนั้น เสียงของสตรี15คนได้ดังประสานเสียงขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง อย่างเห็นด้วยกับสตรีคนแรกทำให้หญิงสาวที่เอ่ยถึงคุณชายน้อยอาจมีบุตรใบหน้าแข็งค้างพร้อมมุมปากที่กระตุกขึ้นมาไม่หยุด เพราะพวกนางนั้นทั้งหมดล้วนอยู่ในระดับจักรพรรดิพิภพสวรรค์ระดับกลางขึ้นไป อีกทั้งผู้ที่เป็นตัวตั้งตัวตีกล่าวนำยังเป็นพี่สาวคนโตที่อยู่ในระดับจักรพรรดิขั้นที่8แล้วจะมีสตรีผู้ใดที่พวกนางทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าคู่ควร พวกเจ้าต้องการให้คุณชายน้อยเป็นโสดจนตายหรืออย่างไรกัน แม้นางอยากจะบ่นออกมาแต่ก็ไม่กล้ากระทำเพราะหากกล่าวออกไปคงโดนเหล่าพี่สาวของนางรุมถึงอย่างแน่นอน ซูลี่ได้มองดูเหล่าหญิงสาวเบื้องหน้าด้วยความรู้สึกอบอุ่นอยู่ภายใน รอยยิ้มงดงามที่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนที่ยากจะเผยต่อหน้าผู้คนได้ปรากฏทำให้เหล่าทหารเบื้องล่างที่แลเห็นต่างในตาเบิกโพลงด้วยความรู้สึกประหลาดใจเพราะพวกมันไม่เคยเห็นรอยยิ้มเช่นนี้ของจักรพรรดินีมาก่อนนอกจากใบหน้าที่เย็นชาและรอยยิ้มดูแคลนที่มีต่อศัตรู ซึ่งซูลี่ไม่รู้ตัวเลยว่ารอยยิ้มนั้นกลับเป็นดั่งหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ชโลมใจที่ชะล้างความหวาดกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ภายในของพวกมันที่กำลังจะย่างเท้าเข้าสู่สนามรบแทนที่ด้วยความรู้สึกอยากปกป้องรอยยิ้มที่งดงามนั้นไว้ ซูลี่ได้กล่าวไปยังเหล่าหญิงสาวด้วยน้ำเสียงราบเรียบวันนี้ข้าอยากได้ยินพวกเจ้าเรียกขานข้าเช่นในอดีตเหล่าหญิงสาวที่ได้ยินต่างชะงักค้างภายในดวงตาสั่นไหวไม่หยุดทั้งหมดต่างทำท่าทางคล้ายมีบางอย่างติดที่ลำคอเพราะคำเรียกขานนั้นไม่ได้ถูกเอ่ยออกมาจากปากพวกนางมานานนับหลายร้อยปีตั้งแต่ร่างเบื้องหน้าได้ขึ้นครองตำแหน่งเป็นจักรพรรดินี หรือเพราะการกระทำที่เข้มงวดต่อพวกเจ้าที่ผ่านมาทำให้พวกเจ้าไม่พอใจถึงได้ไม่ต้องการที่จะเรียกข้าเช่นนั้นอีกครั้งมะมันจะเป็นเช่นนั้นไปได้เช่นไรทั้งหมดต่างรีบปฏิเสธอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งได้เอื้อนเอ่ยออกมา ค่ะท่านแม่สามารถสัมผัสได้ถึงความสั่นเครือในน้ำเสียงก่อนที่สตรีที่เหลือจะค่อยๆกล่าวออกมาแม้เพียงเป็นคำเรียกสั้นๆที่เรียบง่ายแต่มันกลับสั่นสะเทือนจิตใจของเหล่าหญิงสาวให้มีเริ่มมีหยดน้ำปริ่มออกมาจากภายในดวงตา ซูลี่พยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้มเมื่อมองไปเหล่าสตรีที่นางได้ดูแลอย่างยาวนาน เท่านี้ก็เพียงพอแล้วเป็นเสียงรำพึงอันแผ่วเบาคล้ายกล่าวกับตนเองเสียงฝีเท้าได้ดังมาจากด้านหลังซูลี่ซึ่งเป็นร่างของลี่หรูชิงที่เดินออกมาจากตำหนัก พวกมันกำลังทำลายผนึกค่ายกลสุดท้ายเมื่อจักรพรรดินีซูลี่ได้ยินแววตาและรอยยิ้มอันอ่อนโยนได้จางหายใบหน้าได้กลับเป็นเย็นชาขึ้นอีกครั้งพร้อมสายตาคมกริบที่มองขึ้นไปยังท้องฟ้าเบื้องบน จุดจุดจุดจักรพรรดิฟานอันหลีได้กล่าวต่อผู้ใช้ค่ายกลระดับราชันสวรรค์ให้เริ่มทำลายผนึกสุดท้ายของค่ายกลทันทีผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจค่ายกลชั้นในสุดเริ่มที่จะสลายไปจนหลงเพลือเพียงค่ายกลทั้งสามของฝั่งตนก่อนชายชราราชันค่ายกลจะเริ่มวาดมือไปในอากาศค่ายกลผนึกดวงดาวได้เปิดช่องว่างขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มคนของจักรพรรดิฟานอันหลีเข้าไป ร่างทั้งหมดเริ่มลอยต่ำลงมาจนมองเห็นพื้นที่เบื้องล่างที่เต็มไปด้วยทหารนับล้านคนแต่สำหรับเหล่าตัวตนระดับจักรพรรดิต่างทราบเป็นอย่างดีว่าทหารที่มีระดับต่ำลงมาก็ไม่ต่างอันใดจากมดปลวกมีเพียงระดับจักรพรรดิพิภพสวรรค์ด้วยกันเท่านั้นที่มันต้องกังวลซึ่งมันสัมผัสได้เพียงร่างของสตรีสวมใส่เกราะสีดำทั้ง17และสตรีที่สวมใส่ชุดสีขาวที่มีพลังอยู่ในระดับดังกล่าว และเมื่อพวกมันสัมผัสถึงระดับพลังของจักรพรรดินีเฟยงอซูลี่ทำให้รอยยิ้มต่างปรากฏบนใบหน้าของเหล่าจักรพรรดิที่เข้าร่วมรบเพราะดูท่าแล้วการต่อสู้ครั้งนี้คงจบลงรวดเร็วกว่าที่มันคิด จักรพรรดิฟานอันหลีได้มองไปยังสตรีเบื้องล่างก่อนกล่าวสุดยอดจักรพรรดินีซูลี่มันได้หยุดพูดไปชั่วลมหายใจก่อนที่จะศีรษะได้ส่ายไปมาเบาๆพร้อมกล่าวขึ้นมาอีกครั้งไม่สิด้วยระดับพลังของท่านในตอนนี้การที่ข้าจะเรียกท่านว่าสุดยอดจักรพรรดิเช่นในอดีตดูจะไม่เหมาะสมเท่าใดนักเพราะมันอาจทำให้ชื่อเสียงของสุดยอดจักรพรรดิกลายเป็นที่น่าขบขันรอยยิ้มบางได้เผยออกมาพร้อมเหล่าจักรพรรดิเบื้องหลังที่ต่างแสดงท่าทีขบขัน น่าโมโหยิ่งนัก ในอดีตพวกมันยังไม่กล้าแม้แต่สบตาท่านจักรพรรดินีด้วยซ้ำแต่ดูใบหน้าของพวกมันตอนนี้ หนึ่งในหญิงสาวทั้ง17ได้กัดฟันพูดเสียงเบาออกมาด้วยความโมโห เพราะเมื่อยามจักรพรรดิซูลี่ได้ขึ้นเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดจักรพรรดิเผ่าอีกาทองคำยามเมื่อพบเจอก็ทำได้เพียงกล่าวด้วยความนอบน้อม ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงจักรพรรดิคนอื่นๆที่ทำได้เพียงก้มมองต่ำด้วยความหวาดกลัวจนตัวสั่นยามที่เผชิญหน้ากับจักรพรรดินีของพวกนาง จักรพรรดินีซูลี่ได้เริ่มก้าวเดินออกมาอยู่ด้านหน้าคนของนาง ด้วยสีหน้าที่ไร้ด้วยระลอกคลื่นอารมณ์ใดๆก่อนมองไปยังร่างของจักรพรรดิฟานอันหลีที่ลอยอยู่ด้านหน้านางเหนือท้องฟ้า นามสุดยอดจักรพรรดิอะไรนั่นสำหรับข้า มันหาได้มีค่าอันใดแม้แต่น้อยแต่หากเจ้าต้องการพิสูจน์ข้าสามารถมอบโอกาสนั้นให้เจ้าได้ น้ำเสียงราบเรียบคล้ายกล่าวเรื่องทั่วไปได้ถูกเอ่ยออกมา แต่นั่นกลับทำให้เหล่าจักรพรรดิที่ได้ยินต่างแสดงสีหน้าตกตะลึงคล้ายไม่เชื่อในรูหูของตน เพราะคำกล่าวนั้นไม่ต่างอันใดจากการกล่าวท้าทายสุดยอดจักรพรรดิคนปัจจุบันอย่างจักรพรรดิฟานอันหลีซึ่งหน้า ซึ่งหากพลังของนางยังคงอยู่ในระดับราชันสงครามอาจทำให้มันรู้สึกหวั่นเกรงอยู่บ้าง แต่ตอนนี้พวกมันสัมผัสได้ว่าสตรีที่กล่าวออกมาอย่างไร้ความเกรงกลัวนั้นมีระดับพลังปราณเพียงกายอมตะขั้นที่9